ก็สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมีม้วนเทปเก่าเนาะ อย่าง ไม้พิรมพร ไม้พิรมพร ตลับด้านในเดิมๆไม้พิรมพรเนาะม้วนเทปคลาสสิก อย่างนี้ ขายอยู่30 บาท คิตติน่าอากิล่าอย่างนี้30 บาท มีม้วนเทปเดิมๆอยู่ด้านใน จินตลา พูนลาภ ชุดที่1ด้วย อย่างนี้40 บาทมันเป็นชุดที่1หายาก มอสปฏิภาณ มอสปฏิภาณมีม้วนเทปเดิมๆมอสปฏิภาณ30 บาท บานเย็นลาดแกะ ม้วนเทปยังมีเหมือนเดิม ก็อย่างนี้20 บาท สุนารีราชสีมา อัลบั้มที่2ชุดที่2ม้วนเทปนี่เหมือนเดิม ก็คืออย่างนี้ ส่วนนี้ชุดที่2เอาไป40 บาท ก็จะตบท้ายด้วยชุดที่3ชุดที่3คอ30 บาทชุดที่3 30 บาท ลีโอพุทธลีโอพุทธมีม้วนเทปเดิมๆอย่างนี้30 บาททุกอันสภาพสมบูรณ์เนาะเอามาแบ่งขายให้เดิมๆสมบูรณ์ทุกอันมีม้วนเทปอยู่ด้านในครบทุกม้วนม้วนเป็นชื่อของใครก็เป็นม้วนของคนนั้นเลย ไม่มียัดไส้ให้ เดิมๆครับสำหรับใครที่สนใจหรือเก็บสะสมอยู่ก็ทักมานะครับสวัสดีครับ